วันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่องปริ้น Brother ตัวนี้จะเป็น ดี ซี พี เจ หนึ่งร้อย นะครับ จะเป็นแท้งที่ประกอบเองนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าไม่ได้ใช้งานมาประมาณสองปีกว่าไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ แล้วหมึกไม่ออกนะครับ หมึกไม่ออกสักนิด โอกาสหัวพิมพ์เสียต้องบอกว่าสูงมากๆนะครับ Brother เนี่ยหัวพิมพ์จะไวต่อหมึกมันจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมได้การ print test ออกมาแล้วก็คือหัวมันไม่ออกนะครับ ผมจะทำการ แช่หัวพิมพ์นะครับผม เราจะทำการแช่หัวพิมพ์โดยใช้น้ำยาแช่หัวพิมพ์นะครับ ตรงนี้เราเปิดฝาเครื่องขึ้นนะครับ ที่ตัวเครื่องมันจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ เราปิดเซ็นเซอร์ไว้นะครับผม ตามจริงเราหมุนเฟืองด้านข้างนะครับ เขาจะขยับหัวพิมพ์ออกมาได้ แต่ถ้าใครนะครับ ผมอาจจะไม่ถนัดหรือหมุนไม่ถูกนะครับ ให้เรากดถ่ายเอกสารหนึ่งแผ่นนะครับ กดปุ่มถ่ายเอกสารหนึ่งแผ่น พอหัวพิมพ์มันขยับออกมาเราถอดปลั๊กออกเลยครับ เห็นไหม พอหัวพิมพ์ขยับออกมาเราถอดปลั๊กออกเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมองเห็นตัวปั๊ม ผมก็ยังมั่นใจนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ปั๊มขาวๆเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงปั๊มเนี่ยนะ เราใช้น้ำยานะครับ แช่ทิ้งไว้ประมาณสักของผม ผมจะแช่ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ให้มันละลายสิ่งสกปรกนะครับ ที่หัวพิมพ์นะ เนี่ยผมจะดูดน้ำยานะครับ เนี่ยฮะ จากนั้นนะครับ ผมจะแช่ลงไปนะครับ ผม น้ำยาตรงนี้ที่เราแช่นะครับ มันจะไหลไปทิ้งที่ตัวหมึกทิ้งหลังเครื่องนะครับ ผมที่ตัวฟองน้ำนะ นะครับ ผมจะหยอดเข้าไปให้เต็มแบบนี้นะ นี่ครับ ตรงนี้นะเห็นไหมผมหยอดลงไปแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยฮะ พอหยอดลงไปแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้เรา ขยับหัวพิมพ์มานะครับแล้วดันมา ดันมาให้สุดแบบนี้นะครับนี่สุดแล้วเห็นไหม นะครับ แล้วก็แช่ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ผมจะแช่ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นถ้ามันตันหนักมากๆแล้วมันไม่ออกเลยอาจจะแช่ไว้เป็นวันนะครับ ถ้าแช่เป็นวันแล้วไม่ออกไม่ต้องมาลื้อมาลื้อหัวพิมพ์แล้วแกะล้างไม่ต้องมาทำครับ เปลี่ยนหัวพิมพ์ได้เลยนะครับ ผมถ้าแกะออกมามันก็ถ้ามันเสียแกะออกมาล้างก็ใช้งานไม่ได้ครับ ถ้าแกะออกมาล้างเสี่ยงต่อเครื่องมีปัญหาด้วยนะครับ ผมถ้าเราล้างแบบนี้แล้วไม่หายก็อย่างที่ผมบอกครับ เปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ ผม อันนี้ผมจะแช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการแช่หัวพิมพ์ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษนะครับ ผมโดยการเข้าไปล้างหน้า maintenance นะ ให้เรากดปุ่มเมนูค้างไว้จากนั้นเราเสียบปลั๊กนะครับ ผม กดค้างแล้วเสียบปลั๊กนะครับ รอให้ตรงหน้าต่างขึ้นคำว่า maintenance นะครับ ผม หรือการบำรุงรักษานะครับ กดค้างไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ผมปิดเซ็นเซอร์ไว้นะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะ ผมเอา อ่าตัวเหล็กนะครับ เสียบตรงเซ็นเซอร์ไว้นะครับ ผมเพื่อที่จะเปิดดูเครื่องเวลาทำงานนะครับ ถ้าล้างแบบนี้ไม่ออกก็ต้องแจ้งเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ เพราะว่าไม่ต้องถอดออกมาล้างนะครับ ถ้าล้างแบบนี้เราใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องมันไม่ได้ใช้งานนานเขาเขาขึ้นมาฉะนั้นแบบนี้นะครับ ผมถ้าตรงนี้ของใครมีปุ่มตัวเลขให้เรากดเจ็ดหกหกถ้าไม่มีนะเป็นเหมือนผมให้กดบวกขึ้นไปเจอเลขเจ็ดนะครับผม เนี่ยฮะเจอเลขเจ็ดแล้วกดโอเคนะครับ แล้วกดไปให้เจอเลขหกนะครับ นะกดโอเค จากนั้นกดขึ้นไปให้เจอเลขหกอีกครับ นี่ครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นกดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนะครับ ปุ่มนี้นะครับ เครื่องจะทำการล้างหัวพิมพ์แบบขั้นสูงนะครับ เราล้างแบบนี้หนึ่งครั้งถ้าไม่ออกก็แจ้งลูกค้าเปลี่ยนหัวพิมพ์ได้เลยนะครับผม ไม่ต้องถอดมาล้างนะถ้าถอดมาล้างเนี่ย ถ้าไม่ชำนาญอาจจะทำให้หัวพิมพ์ช็อตหรือบอร์ดช็อตได้นะครับผม ตามจริงถ้าเราล้างแบบนี้แล้วมันไม่ออกก็ ไม่ต้องไปทำมันแล้วล่ะครับ หัวเสียแหละ แจ้งเปลี่ยนได้เลย เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ใช้งานนาน เพราะ Brother เนี่ยมันมันทนก็จริงแต่มันเหมาะกับการใช้งานหนักๆนะครับ ถ้าแบบปีหนึ่งใช้ทีหนึ่งสามสี่เดือนใช้ทีหนึ่งมีโอกาสเสียสูงนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้รอให้เขาล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จนะครับผมพอเขาล้างเสร็จเขาจะขึ้น maintenance เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ตัวเครื่องได้ทำการล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะกลับมาหน้าปกติแบบนี้นะ ให้เรากดกลับไปหน้าปกตินะครับ โดยกดปุ่มตัวเลขนะครับเก้าเก้านะครับผมแต่ถ้าใครไม่มีนะครับ เราก็กดตรงนี้ครับให้เจอเลขเก้านะครับผม กดโอเคครับ จากนั้นให้กด นะครับ ไปเจอเลขเก้าอีกครับ กดโอเคครับ จากนั้นเขาก็จะกลับไปหน้าปกติ เดี๋ยวเราจะลองมา print test ดูนะครับ เครื่องนี้ไม่ออกสักสีเลยนะครับ ก็คือปริ้นไม่ออกเลยเพราะมันไม่ได้ใช้งานนานนะครับ มาดูกันว่ามันปริ้นออกมาจะเป็นยังไงนะครับ มันจะใช้งานได้ไหมนะครับ ถ้ามันตันมากก็คงต้องแจ้งลูกค้าเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวเราจะ print test นะครับ กดปุ่มเมนูครับ ขึ้น ink นะครับ กดโอเคครับ test print กดโอเคครับ แล้วกดโอเคอีกครับ จากนั้นกดปุ่มสตาร์ทสีดำนะครับผม เครื่องก็จะทำการ print test ออกมาดูนะ มาดูกันว่ามันจะพอใช้งานได้ไหมนะครับผม เครื่องปริ้นดึงกระดาษปกตินะครับหัวพิมพ์วิ่งปกตินะครับ โอ้ออกอยู่ฮะแต่คงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คงต้องแจ้งลูกค้าให้เปลี่ยนหัวพิมพ์แหละนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะใช้ให้สั่งเป็นละเอียดเราถือว่าใช้งานได้นะครับ ถ้าลูกค้าปริ้นงานไม่เยอะมากก็ปริ้นละเอียดเอาก็ใช้งานได้ก็ไม่ต้องเป็นต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์นะ นี่ครับ สีดำออกมานะครับ ก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นี่ครับ สีก็ขาดขาดนะฮะ ก็ถือว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าลูกค้าจะใช้ก็ต้องแบบตั้งค่าปริ้นละเอียดเอาก็จะใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาไปปริ้นแบบงานเร่งด่วนงานแบบเร็วๆก็คงต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ อันนี้ก็คงต้องแจ้งลูกค้านะครับผม